สวัสดีครับจับจุดเทรดวันนี้จะมาวิเคราะห์ทองจาก price และก็ order book นะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งของบ้านเราวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์อาจจะมาวิเคราะห์ช้าไปหน่อยหนึ่งพอดีติดดูโอลิมปิกอยู่นะครับ ดูหนึ่งผมจะบอกไว้ก่อนว่าเวลาผมวิเคราะห์นะครับหนึ่งผมวิเคราะห์ price level นะครับ price level จากสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นเวลาท่านเทรดท่านต้องดู price level ประกอบนะครับดู พี โอ ไอ แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ คือเราวิเคราะห์เพื่อเป็นไกด์แล้วก็เราดูพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของ Structure Liquidity เพื่อ โต้ตอบหรือเพื่อพัฒนาการไปหาจุดที่เราต้องการเทรดหรือที่เรียกว่า liquidity นะครับดังนั้นเวลาเทรดปั๊บ เวลาเทรดคุณต้องเข้าใจตัวนี้นะครับว่าเวลาเทรดปั๊บเนี่ยราคาเปลี่ยนแปลงยังไงคุณเทรดตามนั้นนะครับไม่ใช่ว่าราคา ไปอย่างนี้ต้องเทรดอย่างนี้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นตลาดมันก็จะวิ่งง่ายกันไปนะครับนี่คือความรู้ทั่วไปในการเทรดนะครับ คุณดูอย่างทองปัจจุบันอ่ะผมเปิด order book ก่อนอ่ะผมเปิด order book ก่อน ผม refresh order book ก่อนนะครับ ไปที่ทอง ตอนนี้เป็นตอนนี้เวลาบ่ายโมงเสียคุณเห็นว่าตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์นี้เป็น บ่ายสองสามสิบก็ มันเร็วกว่าบ้านเราหนึ่งชั่วโมงก็บ้านเราก็บ่ายสามสามสิบเอ่อโทษบ่ายโมงครึ่งอ่าสิบสามสามสิบก็ราคาณตอนนี้คุณเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันคุณเห็นว่านี่คือสัดส่วนคนที่ถืออยู่ คนที่ถือ sell ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะแต่คนที่ sell กำไรตรงนี้แล้วก็ จากปัจจุบันนะคุณเห็นว่า ตรงเนี้ยผมมองว่าตรงเนี้ยเดือดร้อนกว่า คนตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าคนที่พยายาม buy ตรงเนี้ย คนที่พยายาม buy ตรงเนี้ย เห็นไหมคนที่พยายาม buy ตอนที่ราคาขึ้นมาวันนะสองสี่สองห้าเนี่ยแถวนี้ป่ะคนที่พยายาม buy เมื่อวานนี้เออไหมเนี่ยเมื่อวานเนี้ยราคาขึ้นมาตอนนี้คนที่ buy เยอะเห็นป่ะคนที่ buy เยอะเนี่ย buy เยอะ ดังนั้นผมมองว่าถ้าจากปัจจุบันราคาลงมาป่ะตัวเนี้ยตัวนี้น่าจะดันราคาลงมาสองสี่คุณเห็นไหม สองสี่แถวนี้เราจะเห็นว่า fair value gap อยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นเบรกเกอร์เห็นป่ะ ดังนั้นผมมองว่าวันเนี้ยวันนี้ถ้าผมเห็นอย่างปัจจุบันผมมองว่าราคา ราคาทองนะผมมองว่าจากข้อมูลปัจจุบันนะครับแต่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเราดู ข้อมูลใหม่ประกอบนะครับว่าณปัจจุบันข้อมูลที่เราเห็นราคาน่าจะดันลงมาถึงตัวนี้ได้ง่ายนะครับเนี่ยดันลงมาถึงตัวนี้ได้ง่ายคนจะว่าตัวนี้คือราคาเบรกตัวนี้ว่าเบรกตัวนี้ break ด้วย fair value gap ตัวนี้ลงมา test fair value gap ป่ะ mitigate ตัวนี้นี่คือพื้นที่นะครับเราไปดู time frame ย่อยประกอบ เราไปดูหนึ่งชั่วโมง เราไปดูหนึ่งชั่วโมงคุณจะเห็นว่าหนึ่ง เนี่ยจุดที่เราโฟกัสคือสองสี่ใช่ปะคุณเห็นไหมดูความต้านทานความต้านทานพอราคาตรงนี้ คุณจะเห็นว่า สองสี่หนึ่งสองตั้งแต่สองสี่หนึ่งสองตั้งแต่ต่ำตรงนี้ลงมาตั้งแต่ต่ำตรงนี้มา ตั้งแต่ต่ำตรงนี้คุณเห็นว่า คุณจะเห็นว่า buy limit กับ take profit ค่อนข้างเยอะคือตัวชะลอราคาแล้วก็ตอนนี้คุณยังไม่เห็น stop order เยอะแม้ว่ามีคนที่ติดลบเดือดร้อนอยู่ตรงนี้ป่ะ เพราะทำไมเดือดร้อนอยู่ตรงนี้เพราะอย่าลืมนะว่าราคา key หลัก key หลักตัวที่ตัวที่จะทำให้ตัวนี้ตัดสินใจคือเบรกตัวนี้ ดังนั้นถ้าราคาไม่เบรกตัวนี้คนคนที่ buy ตรงนี้เขาถือว่าเขาบริหาร stop loss เขายังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ดังนั้นเราต้องดูพัฒนาการราคาโต้ตอบตรงนี้ ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าราคามาโต้ตอบตรงนี้ราคามาโต้ตอบตรงนี้มันมันจะเกิดการโต้ตอบกับคนนี้เราก็จะดูว่า คนที่ออกจะเป็นคนกลุ่มนี้หรือกลุ่มนี้มันจะหมายความว่า มันจะเปิดโอกาสให้ sell ลงมานี่หรือมันจะเปิดโอกาสให้ retest กลับมาแล้วก็เทรดมาหา ตัวนี้ เห็นปะเทรดมาหาขึ้นบนตัวนี้เพราะเมื่อวานนี้แท่งเทียนตัวนี้ปิดเหนือตัวนี้ปิดเหนือตัวนี้ได้ถ้ามันย่อตัวมาก็ก็จะเป็น retest มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนนี้อ่าต้อง swap ตรงนี้ป่ะสองสี่ สองสี่ศูนย์ห้า สองสี่ศูนย์ศูนย์ก็จะเป็น ราคาย่อตัวมาแล้วก็ดีดขึ้นไปอย่างเงี้ยใช่ป่ะตามทฤษฎีแท่งเทียนใช่ป่ะ อย่างตัวนี้คุณเห็นไหมอย่างแท่งเทียนเนี้ยอย่างแท่งเทียนเนี้ย คุณเห็นไหมอย่างแท่งเทียนนี้ราคาย่อตัวลงมาก็ไปต่อป่ะ เนี่ยหรืออย่างแท่งเทียนนี้ราคาลงมา ขึ้นไปต่อก็ลงมาต่อป่ะอย่างแท่งเทียนนี้ราคาลงมาขึ้นมาต่อก็ไปต่อป่ะ นี่คือหลักการนะครับดังนั้นเวลาเราเทรดใช่ป่ะนี่คือ flow order คือ bias ของเรา bias ผมผมมองว่าราคามาแถวนี้นะครับแล้วก็ผมมองว่า ถ้าแถวนี้ผมมองว่าราคาน่าจะเปิดโอกาสให้เรา buy ให้สัมพันธ์กับตัวนี้ buy ให้สัมพันธ์กับตัวนี้แต่มันอาจจะลงมาตัวนี้ก็ได้ดังนั้นผมเลยบอกว่าคุณต้องดูราคา react ตรงนี้นะครับราคา react ตรงนี้มันจะมาอย่างนี้ หรือมาอย่างนี้อ่าแล้วแต่ แล้วแต่เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้คุณไหมอย่างขนาดตัวนี้อย่างตัวนี้ราคาลงมากลับมา ขึ้นมาแค่นี้ก็ sideway ป่ะ sideway วันต่อมาก็ไปต่อดังนั้นเวลาเราเทรดเราต้องดูว่าราคา react กับ level มีปฏิกิริยาชัดเจนหรือเปล่าถ้ามัน sideway เราก็อย่าเพิ่งเพิ่มออเดอร์นะครับนี่คือหลักการ แล้วดูมองดูอย่างเอาตัวต่อไปถ้าเรามองดูอย่าง ซูมลงไปที่สิบห้านาทีมีโอกาสไหม ตอนนี้ถ้าคุณซูมไปสิบห้านาทีคุณจะเห็นว่า <coughs> คุณจะเห็นว่าราคาเบรกตัวนี้ลงมาป่ะราคาเบรกตัวนี้ลงมาเนี่ย break low ตัวนี้ลงมา fair value gap ดังนั้นคุณอาจจะเห็นว่าบางคนมองว่าตัวนี้คือราคา take liquidity บาทหนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมาแถวนี้หรือถ้าเกินมาแถวนี้ก็เกินมาแถวนี้ ผมยังมองว่าถ้าราคาไม่เบรกตัวนี้นะครับถ้าราคาไม่เบรกตัวนี้มันมันน่าจะเปิดโอกาสให้เรา sell มาหาตัวเดิมอยู่นะยังยืนยันจุดเดิมอยู่ดังนั้นเวลาเรามองแค่แบบเวลาเรามองสมมติว่าราคาเราเห็นราคาขึ้นมาเงี้ย หลักการใช่ป่ะเราเห็นราคา take liquidity นี้ สมมติว่า ดี โอ แอล เราอยู่ตรงนี้ คือเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ สมมติว่าราคาจะมาไม่ถึงใช่ปะ คือถ้ามันจะไปต่อราคาต้อง ต้องเบรก ต้องเบรกต้นต่อเรา แต่ถ้าราคาไม่เบรกต้นต่อเราจะอาจจะมีการสะสม liquidity เพื่อหาออเดอร์ต่อลงมา อันนั้นเป็นเรื่องปกติ เราเวลาเราเทรดจะบอเราอ่าน structure ที่เกิดขึ้นแล้วก็การปั่น engineer liquidity ใช่ปะอย่างตัวเนี้ยที่ผมเห็นปัจจุบันเนี่ย ผมว่าราคาลงมาแล้วก็มี มี stop order ในหนึ่งแล้วมีคนเดือดร้อน ถามว่าตัวนี้เดือดร้อนไม่เดือดร้อน อ่าคน sell เดือดร้อนไม่เดือดร้อน คน sell ตัวนี้เดือดร้อน แต่ตอนนี้เขากำไรอยู่ใช่ปะ คือถ้าคน sell ตัวนี้จะออกก็ต้องเมื่อราคาเบรกตัวนี้ เราต้องดูจุดจุดที่เขาเรียกว่าจุดที่ที่เดือดร้อนอ่ะ จุดที่ว่าที่บังคับให้เขาเริ่มลังเลกับ position ตัวเองว่าจะอยู่ต่อ หรือจะเทรดนั้นนั่นคือเราเราต้องดูว่าจุดที่เป็นจุดที่ทำให้เขาแบบ ลังเลในการตัดสินใจนะครับ นั่นนั่นเวลาเราดูนะครับ ดังนั้นเวลาเราเทรดใช่ป่ะเวลาเทรดเงี้ยเราก็มองว่า แต่อย่าลืมนะท่าน ตรงเนี้ยตัวเร่งไม่เยอะนะ ตัวเร่งไม่เยอะนะมองมองแค่ถึงแถวนี้นะท่านนะแถวนี้ ถ้าคุณดูอย่างทฤษฎี price ใช่ป่ะคุณเห็นไหมอย่างนี้ failure swing ใช่ป่ะอันนี้ failure swing ใช่ป่ะ คุณเห็น failure swing ดังนั้นคุณเห็นว่า work ตัวเนี้ย ถ้าทฤษฎี price เราศึกษาใช่ป่ะคุณจะ work ตัวเนี้ย liquidity ค่อนข้างจะเยอะคุณเห็นไหมคุณมาดู liquidity อย่างเงี้ย liquidity ตรงนี้ป่ะ ถ้าคุณดู liquidity ตรงเนี้ยมันไม่เปิดเผยเยอะ คือหมายความว่าหมายว่าถ้าคุณเทียบ cluster ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ป่ะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้คุณเห็นว่าฝั่งนี้มันเยอะกว่า ฝั่งนี้มันเยอะกว่าเห็นป่ะ ฝั่งนี้มันเยอะกว่า นั่นหมายความว่าตัวที่เร่งราคาเนี่ย ตัวที่จะทำให้ราคาลงมาเนี่ย ลงมามันช้าคือมันน้อย เพราะว่าคนที่อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่เปิดเผยร่องรอยมามากพอ หมายว่าไม่มากพอเขาไม่ได้กำหนด stop loss เยอะ แต่เราเห็นอย่างหนึ่งคือว่าคนสัดส่วนคนอยู่ในตลาดเยอะ ดังนั้นเป็นไปได้ใช่ว่าเขาอาจจะเล่นเกมดึกย่อตัวลงมา ย่อตัวลงมาและดีดกลับต่อนะครับ ย่อตัวมาดีดกลับต่อ เราก็ต้องดูดูดูราคาอย่างเช่นตัวนี้คุณดูตัวนี้ก็ failure swing ใช่ปะ คุณดูถ้าราคาเบรกตัวนี้ขึ้นไปเบรกยังไง เพราะผมมองตัวบนนี้ถ้าราคาเบรกบนมันก็จะไป day ใช่ปะแต่ถ้าจะให้ดีใช่ปะถ้าจะให้ดีอ่ะถ้าเราใช้หลัก เอ เอ็ม ดี ก็มา เอ เอ็ม ดี ก็มาอย่างเงี้ยสมมติอันนี้คือ range เราใช่ปะ ราคาต้องปั่นลงมา ปั่นลงมา แล้วปั่นลงมาปั่นลงมาหาจุดเราจุดไหนคุณเห็นไหมว่าจุดนี้ผมมองว่าไอ้คำว่า manipulate เนี่ยตรงเนี้ยมันมี liquidity อยู่ตรงนี้ ผมมองว่ามันน่าจะดึงลงมาต่ำแถวนี้ พอดึงมาต่ำแถวนี้นี่คือ manipulate ใช่ป่ะอย่างเงี้ย manipulate เงี้ย แล้วก็มันก็ได้ดีดกลับไปอย่างเงี้ยป่ะแล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวบนตัวนี้เป็นตัวเร่งราคาเพื่อในการออกใช่ป่ะแล้วปิดทำกำไรใช่ป่ะดังนั้น ไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้ผมมองว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นคนติดลบคนคน sell ตรงนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แผนการ manipulate ได้ดีคือหนึ่งคน sell ตัวนี้ลงมาตัวนี้กำไรปุ๊บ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 พอ คน sell ตัวนี้กำไรป่ะเนี่ยคุณเห็นไหมตรงเนี้ยตรงนี้กำไรคุณดูเนี่ยฝั่งเนี้ยมันมันมันมี ที พี บ้างใช่ป่ะเพราะนี่คือฝั่งนี้มันมีอะไรมีหนึ่งมี buy limit Buy limit ใช่ป่ะ buy limit กับ take profit ใช่ป่ะ take profit ของใครของ sell ใช่ป่ะคนเยอะนี่มี take profit ของ sell ดังนั้นผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยพอตัวเนี้ยราคามา take profit ตรงเนี้ย take profit ตรงเนี้ย ด้วยการใช้ liquidity ตัวเนี้ย มันก็จะทำให้ราคาขึ้นง่ายใช่ป่ะเพราะว่าหลักการใช่ป่ะหลักการการทำงานเราสมมติว่าเนี่ยคือ range ใช่ป่ะสมมติว่าขาใหญ่เขา sell อย่างเงี้ยเขา sell อย่างเงี้ยใช่ป่ะนี่นี่คือ liquidity ข้างล่างใช่ป่ะดังนั้นตัวที่จะทำให้เขาปิดทำอะไรได้ตามต้องการคือ คือ คือ liquidity อย่างนี้ป่ะดังนั้นถ้าเขา liquid เขา liquidity อย่างเนี้ยเขา ที พี ตรงนี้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  ถ้าสมมติเขา ที พี ที พี ตรงนี้มัน จะมาปรากฏตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเขาเขาดันราคาลงมา ดันราคาลงมา เพื่อแตะ stop order ตรงนี้ เพื่อแตะ stop order ตรงนี้ มันก็จะดันราคามาง่ายใช่ป่ะ มันก็จะทำให้ ตัวนี้ถึงเป้าเขาได้ง่าย แล้วก็ตัวนี้ถึงเป้าเขาได้ง่าย แล้วก็ ไอ้คนเนี้ย คนเนี้ยเขาก็ได้กำไรด้วยใช่ป่ะ คนเนี้ยเขาก็อะไร พอตรงนี้กำไรพอเขาปิดปิดเท่ากับเขาเปิด buy buy ก็จะ recover กลับมาผมมองงั้นนะครับ แต่เวลาเราเทรดเรามอง price นะครับ อย่าลืมว่านี่คือเป็นแค่การวิเคราะห์นะครับ เรามอง price มองสิ่งที่เกิดขึ้นกับ พี โอ ไอ ณ ตอนนั้นว่าราคาบอกไงนะครับ นี่คือแค่ว่าเรามองเป็นก็เข้าอย่าลืมว่าเวลาเราเทรดจริงเราต้องข้อมูลณปัจจุบันราคาปัจจุบันโต้ตอบยังไง นี่คือมุมมองของทองวันนี้นะครับ อย่าลืมกด Like กด Share เพื่อรอติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ